จุบันเนี่ยผมมาหากับเป็นลูกศิษย์ของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะอดีตเจ้าวาดวัดนี้นะครับถามว่าทำไมผมถึงมาที่นี่นะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผม ให้ความเคารพนะครับผมจะดูปฏิปทาของพระที่ผมจะไป เผยแผ่บารมีนะครับส่วนตัวเนี่ยผมดูติดตามพระอาจารย์ท่านมานานแล้วว่าท่านเป็นพระที่มีความเคารพ และกตัญญูต่อครูบาอาจารย์เป็นอย่างมากนะครับวันนี้นะครับผมได้พามาอยู่ที่ อำเภอมหาราชนะครับชื่อวัดสุวรรณเจดีย์สถานที่นี้นะครับในอดีตนะครับเป็นที่อยู่ของ จำพรรษาของหลวงพ่อเสงี่ยมซึ่งหลวงพ่อเสงี่ยมเนี่ย เป็นเกจิของอยุธยานะครับยุคหลวงปู่ทิมวัดพระขาวหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมหลวงพ่อเมี้ยนวัดโพกบเจ้าเนี่ยหลวงพ่อเสงี่ยมเนี่ยเป็นเกจิยุคเดียวกันแต่ในช่วงบั้นปลายเนี่ย ย้อนหลังไปสัก10 กว่าปีเนี่ยหลายๆท่านด้วยความชราภาพเนี่ย หลายๆท่านอาจจะไม่เคยรู้จักกันวันนี้นะครับผมจะพามารู้จักว่า หลวงพ่อเสงี่ยมเป็นใคร